ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel ครับผม พบกับใบงานที่ ศูนย์สอง เรื่องคำสุภาพนะครับผม ของป .หก ภาษาไทย ป .หก ครับผม เลือกคำสุภาพที่ใช้กับพระสงฆ์หรือคำสุภาพ ชนทั่วไปมาเขียนเรื่องตามจินตนาการอย่างน้อยเจ็ดคำ ความยาวไม่น้อยกว่าสิบบรรทัดนะครับผม สำหรับคำที่เรียกก็คือหนึ่งครับ สรงน้ำ สอง จำวัด สาม นิมนต์ สี่ ประเคน ห้า มรณภาพ หก ดอกขจร เจ็ด สุนัข แปด กระบือครับผม สำหรับเรื่องนี้นะครับผม ผมตั้งชื่อว่า พระจันทร์ครับ อ่า พระจันทร์นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าพระจันทร์นี้เป็นพระในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีรูปเดียว เมื่อมีคนตายก็ต้องมานิมนต์พระจันทร์ไปสวดอภิธรรม
ขึ้นบ้านใหม่ก็บ่ได้
<laughs> ไปขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปนั่นก็ได้นะครับผม ไม่ต้องไปงานศพก็ได้ครับ ไปขึ้นบ้านใหม่ก็ได้ครับ พระจันทร์มีสุนัขหนึ่งตัวชื่อแดงนะครับคำที่สองสุนัข ไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกันครับ วันหนึ่งมีคนตายในหมู่บ้านนะ ชาวบ้านมานิมนต์พระจันทร์ไปสวดอภิธรรม พระจันทร์จึงรีบส่งน้ำครับ ส่งน้ำหรืออาบน้ำเนี่ย ไปบ้านงานพร้อมเจ้าแดงระหว่างทางเห็นดอกขจร ดอกขจรนั้นข้างทางสวยงาม พอไปถึงบ้านงานก็เห็นกระบือครับ กระบือหรือควายครับกำลังจะถูกฆ่านะครับ จึงพระจันทร์นี้เลยจึงขอซื้อมาเลี้ยงไว้ที่วัดครับ เป็นคนเป็นพระที่มีจิตใจดีมีเมตตาครับ ชาวบ้านรู้ข่าว ต่างเลื่อมใส จึงนำภัตตาหารมาประเคนให้พระจันทร์ฉัน และยิ่งมีคนมาเรื่อยๆ มากมากๆ ก็เกิดเป็นวัดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่โต มีพระสงฆ์มากมายทีนี้ครับ ผ่านไปห้าสิบปี พระจันทร์จำวัด อยู่พอรุ่งเช้า พระจันทร์ก็มรณภาพ <laughs> <laughs> พระจันทร์เรียบร้อยครับ มรณภาพหรือตายครับ เพราะว่าผ่านมาห้าสิบปีแล้ว อันนี้เรื่องราวผ่านมาห้าสิบปีนะครับนี่ เหลือไว้แต่คุณความดี ที่สะสมไว้ครับผม
รอยพระจันทร์
เรียบร้อยครับ นี่คือเรื่องของพระจันทร์ครับ พระจันทร์ซึ่ง
เรื่อยๆอย่างนอกนะ
เป็นพระนะครับ อ่า ขอมาเราจัดให้ครับ หลังจากที่ขอมาโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ สวัสดีครับ